เมื่อวันก่อนเนี่ยครับได้เป็นวิทยากรในหลักสูตรหนึ่งที่ เอช อาร์ ดี Center เชิญไปสอนให้กับองค์กรแห่งหนึ่งนะครับในหลักสูตรที่ชื่อว่า OKR เพื่อขับเคลื่อนผลงานนะครับซึ่งเป็นเรื่องของ Objective กับ Key Result ที่ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับประกอบกับ คำแนะนำหรือว่ามุมมองของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่า OKR เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารผลงานอย่างต่อเนื่อง ขององค์กรในยุคใหม่เลยนะครับโดยเฉพาะในยุคที่ต้องการผลลัพธ์ของงานออกมาอย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในยุคที่ต้องการขับเคลื่อนพนักงานจาก mindset นะครับจากแรงจูงใจภายในที่เรียกว่า intrinsic motivation ของตัวเองนะครับซึ่งก็จะช่วยให้องค์กรสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้นะครับ และก็มีตัวอย่างของหลายๆองค์กรที่โดยเฉพาะเป็นสตาร์ทอัพนะครับซึ่งปรับใช้ OKR ในการบริหารผลงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดเป็นผลสำเร็จมีการเติบโตอย่างดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะ Tech Company แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า Tech Company ต่างๆเหล่านี้จะเป็นองค์กรที่เหมาะสมกับการใช้ OKR เท่านั้นนะครับองค์กรโดยทั่วไปก็สามารถปรับใช้ OKR ได้ไม่ว่าจะปรับใช้ในลักษณะที่ควบคู่กับการใช้ เค พี ไอ หรือจะเอามาแทน เค พี ไอ หรือจะเอามาใช้ประกอบกับระบบการประเมินผลงานอย่างอื่นเพียงแต่ OKR เนี่ย ไม่นิยมองค์กรที่เป็น ต้นทางสำหรับการแนะนำใช้ OKR ในองค์กร ต่างๆเนี่ยนะครับก็คือ Google Google เนี่ยจะไม่เอา OKR มาใช้สำหรับการประเมินผลเพื่อให้รางวัลกับพนักงานไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนหรือการจ่ายโบนัสค่าตอบแทนพิเศษใดๆนะครับ แต่ก็จะใช้ปัจจัยในการประเมินอื่นๆเอาว่าปัจจัยในการประเมินเนี่ยนะครับท่านจะคุ้นอยู่เรื่องหนึ่งที่เรียกว่า lead indicator ถ้าเราแบ่ง indicator ออกเป็นสักสองแบบนะครับเราก็จะได้ lead indicator มันหมายถึงตัวชี้วัดที่เหตุ กับ lag indicator คือตัวชี้วัดที่ผลนะครับผลเช่นจะไปวัดจาก เค พี ไอ จะไปวัดจาก OKR หรือจะไปวัดจาก ตัวชี้วัดผลงานใดๆก็แล้วแต่วัดออกมาในลักษณะของ milestone ก็ได้เป็นตัวเลขเป็นค่าเชิงปริมาณก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดมาจากการทำ action อะไรบางอย่าง และการทำ action อะไรบางอย่างนั้นน่ะมันจะต้องอาศัยการมีเหตุก็คือมีความรู้มีทักษะมีพฤติกรรมการงานที่มันเอื้อด้วยถูกต้องไหมครับดังนั้นเราสามารถใช้ lead indicator ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมการให้ความช่วยเหลือคนอื่นการทำงานแบบ proactive การสื่อสาร ที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน นี่ก็เป็น lead indicator ทั้งนั้นนะครับ เอช อาร์ เขาจะเรียก part แบบนี้เรียกว่า competency และก็เอาไอ้ competency เนี่ยก็คือความรู้ทักษะพฤติกรรมการทำงานเนี่ยไปใช้เป็นส่วนหนึ่งในการประเมินผลประกอบ เค พี ไอ เค พี ไอ จะมีน้ำหนักในการประเมิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ไอ้ competency เนี่ยหรือปัจจัยในการประเมินในส่วนที่เป็น lead indicator อย่างที่ว่าไปเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปใช้ในการประเมินไม่ว่าจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบกับการประเมินตัวชี้วัดผลงานที่บ่งชี้ถึงความสำเร็จนะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ สิ่งที่อยากเล่าให้ฟังคือ ในการใช้ OKR ในองค์กรเนี่ยนะครับ มันจำเป็นอย่างมากเลย จะต้องอาศัยการตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย การตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้นะครับ ในองค์กรอย่าง Google เนี่ย เราเรียกวิธีคิดแบบที่ตั้งเป้าหมายให้สูงไว้ก่อนเนี่ย เราเรียกว่า moonshot thinking นะครับ คือการคิดให้ไปไกลมากกว่าเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเอางี้ก็แล้วกัน เวลาที่เราทำเป้าหมายเนี่ย เราอยากได้เป้าหมายให้บรรลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โดยทั่วๆไปเนี่ย เป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในบางลักษณะงานนะ มันก็ทำได้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น สามารถปิดบัญชีได้อยู่แล้วใน หนึ่งร้อย transaction ต่อ หนึ่ง วันนะครับ สามารถทำการ call หาลูกค้าได้อยู่แล้ว หนึ่ง วันคือ ยี่สิบ เคส แปลว่าในลักษณะงานบางลักษณะ โดยปกติสามารถทำงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะไม่ได้ drive การเติบโตให้กับองค์กรมากมายนะ แต่การ call หาลูกค้าให้ได้ สามสิบ ราย หรือ ยี่สิบ ราย แต่เป็นลูกค้าสำคัญที่ generate รายได้เยอะๆ แบบนี้ มันจะมีผลกระทบหรือเป็น business impact กับองค์กรมากกว่านะครับ ดังนั้น OKR ก็จะ need ให้ท่านตั้งเป้าหมายที่มันท้าทาย อย่าว่าแต่ OKR เลยครับ กลับไปที่ เค พี ไอ ก็แล้วกัน เค พี ไอ ก็ต้องการให้คนทำงานเนี่ยตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เพราะเป้าหมายที่ท้าทายเนี่ยมันจะสร้าง high achievement คือผลการปฏิบัติงานที่มันโอเคนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเหรอ และเป้าหมายที่ท้าทายแบบนี้มันจะช่วยให้เราเกิดผลการปฏิบัติงานที่ดีเสมอไปใช่ไหม เราต้องมาหาคำอธิบายโดยจากเราต้องมาหาคำอธิบาย แต่คำอธิบายในที่นี้นะครับ ก็จะอิงกับทฤษฎีอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เราเรียกว่าทฤษฎีการตั้งเป้าหมายในภาษาไทยนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือ goal setting theory นะครับ อยากจะคุยเรื่องทฤษฎีให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ แต่จะพยายามคุยให้ฟังแบบที่เข้าใจได้ง่าย ๆ และในวิดีโอตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะทำเป็น chapter ของ OKR Mentor นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะใหม่เพราะโดยที่ผ่านมาเนี่ย OKR Mentor จะทำเป็นพอดแคสต์นะครับ เป็นพอดแคสต์แบบที่ท่านจะได้ยินเสียงของผมด้านเดียวนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยจะพยายามให้ได้ยินเสียงให้ได้เห็นทั้งภาพ แล้วก็การนำเสนอที่เป็นสไลด์ Presentation บางอย่างนะครับ เพื่อประกอบความเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่โดยทั่วๆไปก็จะคุยให้เห็นเป็นตัวของวิทยากรในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะ เอาละครับ กลับมาที่ตัวของ Goal Setting Theory ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องของ Goal Setting Theory เนี่ยนะครับ มีรากฐานนมนาน มีแนวคิดแบบนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับ แต่ถ้าจะเห็นเป็นภาพชัดๆเลยก็ประมาณสักปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดย Professor Locke กับ Professor Latham นะครับ บางท่านก็จะเรียกว่า Latham บางท่านก็จะเรียกว่า Latham ก็สุดแท้แต่จะเรียกนะครับ ก็ขอเรียกว่าเป็น Professor Latham ก็แล้วกันนะครับ ทั้งสองท่านเนี่ยได้ทำการศึกษาได้ทำการรวบรวมผลงานวิจัย เรียกว่าผลงานวิจัยเชิงประจักษ์ เราเรียกว่า empirical study นะครับ หรือ empirical research นะครับ มากกว่า สี่ร้อย เรื่องครับ แล้วก็มาสรุปเป็นทฤษฎีอันหนึ่ง เรียกว่า goal setting theory นะครับ แก่นของทฤษฎีเนี้ยหรือทฤษฎีการตั้งเป้าหมายเนี่ยนะครับ พูดไว้อยู่สองเรื่องครับ เรื่องแรกเลยก็คือว่า การตั้งเป้าหมายที่ยากเนี่ยมีความสัมพันธ์เชิงเส้นกับผลการปฏิบัติงานที่เรียกว่า task performance นะครับ แปลว่าอย่างนี้ครับ แปลว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ง่าย task performance ก็จะไม่เยอะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายที่ยากขึ้นไปหน่อย task performance ก็มีแนวโน้มที่จะบรรลุได้มากขึ้นเป็นลำดับนะครับ มันเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้น เชิงเส้นที่ว่านี่คือเส้นตรง เรียกกันง่ายๆว่าเป็นปฏิภาคทางตรงระหว่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าน้ำหนักมากขึ้น ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น ถ้าออกกำลังกายก็มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งออกมากในระดับที่เหมาะสมนะครับ ก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ นั่นคือปฏิภาคทางตรงเรียกความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับ อันที่สองครับ เป้าหมายที่ยากมันจะต้องเจาะจงด้วย เพราะถ้าเป้าหมายที่เป็น weak and abstract goals หรือเป้าหมายที่มันเป็นรูปธรรมมากๆ ยกตัวอย่างเช่น เราจะทำให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราจะตั้งใจเรียน เราจะตั้งใจทำงานแบบนี้ มันเป็นเป้าหมายที่มันครอบคลุมอ่ะ เป็นเป้าหมายที่มันไม่ชัดเจนเจาะจงเพียงพอ เป้าหมายที่ชัดเจนมันควรจะต้องบอก magnitude หรือบอกขนาดถูกต้องไหมครับ ควรจะต้องบอกทิศทางว่า direction เราจะไปยังไง ควรจะต้องบอกออกมาเป็นตัวเลขเชิงปริมาณได้ หรือ อย่างน้อยที่สุดนะ มันก็สามารถที่จะไปคิดออกได้ต่อไปว่า เออ และไอ้เป้าหมายแบบนี้ฉันจะต้องไปปฏิบัติยังไงดี ในกรอบเวลาอย่างไรมันจึงจะเหมาะสมนะครับ ผมเชื่อว่าท่านจะคุ้นเคยเรื่องหนึ่งเนาะ คือการตั้งเป้าหมายแบบ SMART นะครับ SMART เนี่ยมันก็คือ S M A R T แต่ละตัวเนี่ยมันย่อมาจากคำต่างๆ ดังต่อไปนี้แหละครับ S มันย่อมาจากคำว่า specific แปลว่ามันต้องเจาะจง มันต้องเฉพาะ คือมันไม่ฟุ้ง มันไม่ลอยเลื่อนไปเลยอะแต่มันเจาะจงเลยว่าจะออกกำลังกายโดยการวิ่งวันละ สอง กิโลเมตร อะไรก็ว่าไปนะครับ เอาล่ะ เป้าหมาย ที่ท้าทายตัวต่อไปคือมันต้อง measurable คือมันต้องวัดผลได้ มันต้องนำไปสู่การประเมินเพื่อให้รู้ว่าตกลงคุณห่างหรือคุณยังใกล้ ว่าตกลงแล้วคุณห่างหรือคุณใกล้เคียงเป้าหมายมากน้อยเพียงใดนะครับ A มันย่อมาจากคำว่า attainable หรือ achievable แล้วแต่จะเรียกนะครับ มันหมายถึงเป้าหมายต้องทำให้บรรลุได้ ถ้ามันยากเกินไป มันก็จะทำให้คนเราเนี่ย มันมี stress หรือความกดดันมากๆ จนกระทั่ง เกิดการถอนตัวออกไปจาก activity หรือกิจกรรมนั้นๆ พูดง่ายๆคือไม่อยากทำอ่ะ มันยากเกินอ่ะ เป้าหมายมันจึงควรจะต้องไม่ง่ายเกินไป แต่ก็มันก็ไม่ยากเกินไปจนกระทั่งเสียความท้าทาย หรือมันยากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะทำให้เราทำมันบรรลุได้ ไม่ว่าจะใช้ความพยายามมากน้อยเพียงใดนะครับ กูรูท่านบอกไว้ว่าไอ้เรื่องความท้าทายเนี่ยมันจะประมาณไหนครับ บางท่านชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่า ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสทำไม่ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เรียกว่าท้าทาย คือใส่ความพยายามลงไป มันก็จะมีโอกาสที่จะเดินไปสู่ sweet spot คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำให้บรรลุได้ ในเป้าหมายที่ท้าทายหรือเป้าหมายที่ยากนั้นนะครับ ส่วนว่ามันจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยก็สุดแท้แต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อันนั้นคือมุมมองของผู้เชี่ยวชาญที่บอกว่าเป้าหมายที่ท้าทายเนี่ยมันคือเป้าหมายที่มีโอกาสทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีโอกาสทำไม่ได้ มันก็จะเป็น แนวคิดหรือมุมมองของแต่ละคนนะครับ เอาล่ะ กลับมาที่ SMART ตัว R ย่อมาจากคำว่า relevant แปลว่ามันจะต้องเกี่ยวเนื่อง กับความสำเร็จที่องค์กรต้องการ ความสำเร็จของหน่วยงานที่ต้องการ มันจะต้องมีเหตุมีผล เรียกว่า logical คือมันจะต้องอธิบายได้ว่า เอ้ยทำเนี่ยไปเพื่ออะไร หรือถ้าเราทำแล้วมันจะได้ผลดีอย่างไร ไม่งั้นมันก็จะเป็นการทำที่เสียของถูกต้องไหมครับ ตัว T ตัวสุดท้ายย่อมาจากคำว่า time bound หรือ timeline หมายถึงมันมีต้องมันต้องมีกรอบเวลา หมายถึงมันต้องมีกรอบเวลาบอกไว้ มันต้องมีกรอบเวลาที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าทำภายในหนึ่งไตรมาสทำภายในสามเดือนทำภายในหกเดือน โดยปกติกรอบการประเมินผลงานเนี่ยจะชัดเจนนะครับ ปีละหนึ่งครั้ง ปีละสองครั้ง หรือถ้าแนว OKR แบบที่ Google ทำแล้วก็องค์กรหลายๆ องค์กรทำอยู่เนี่ย ก็จะเป็นรายไตรมาสเรียกว่า quarterly performance evaluation ลักษณะแบบนั้นนะครับ เอาล่ะ พอเป้าหมายที่ท้าทายกับเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง มันจะมีโอกาสทำให้เราได้ task performance ที่ดีออกมานะครับ แปลว่าเวลาเราตั้งเป้าหมายเรื่องใดเนี่ย ต้องตั้งเป้าหมายที่เจาะจง และเป้าหมายนั้นมันต้องท้าทายพอสมควรอย่างที่ว่าไป เรียกว่าในภาพรวมแล้วนะครับ เป้าหมายหรือ goals จะเรียกว่า objective สำหรับ OKR ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ OKR เรียก goals นั้นนะนะครับ ออกมาเป็น objective น่าคิดว่าทำไมเรียกว่า objective ผมคิดว่า OKR เนี่ยนะครับ มันมีพัฒนาการมาจากการใช้แนวคิดอันหนึ่งที่เรียกว่า management by objective หรือ เอ็ม บี โอ Intel เอามาใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็เติม I เข้าไปคือ Intel เอ็ม บี โอ คือ เอ็ม บี โอ ในสไตล์ Intel นะครับ แล้วก็แปลงมาเป็น OKR ในช่วงเวลาต่อมา โดยเฉพาะในยุคที่จอห์น ดอร์มาขับเคลื่อน OKR ภายใต้การกำกับดูแลของ Andy Grove ซึ่งเป็น co-founder แล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของ Intel ในขณะนั้นนะครับ ดังนั้นก็จะใช้คำว่า objective เป็นเรื่องของเป้าหมายที่กำหนดขึ้นมาโดยมี key result หรือผลลัพธ์หลักรองรับนะครับอ่ะพอเห็นภาพแล้วนะครับ อธิบายตามทฤษฎี การตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย มันมีแนวโน้มที่จะทำให้เราได้ task performance ที่ดีออกมานะครับ ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันง่ายๆก็ได้ครับ ผมเป็นคนวิ่งออกกำลังกาย เพราะต้องการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมสังเกตตัวเองดูเนาะ ถ้าผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า เอ้ย ผมจะวิ่งแค่วันหนึ่งวันละหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละ ความพยายามที่ผมใส่ลงไปก็จะได้สำหรับการวิ่งหนึ่งกิโลเมตร ความตั้งใจที่ใส่ลงไปก็จะได้สำหรับการวิ่งหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรพอ เผลอๆนะครับ วิ่งได้สองรอบแปดร้อยเมตรเนี่ย แทบจะไม่อยากวิ่งแล้ว หมายถึงสองรอบสนามนะครับ ผลที่ได้ที่เรียกว่าเป็น task performance ออกมาเนี่ย มันก็จะได้แค่นั้น หรือได้น้อยกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเอาใหม่นะ ผมคิดว่าโดยพละกำลังโดยเรี่ยวแรงของตัวเองเนี่ย ถึงจะอายุเยอะแล้ว เราก็น่าจะไหวสักวันละห้ากิโลนะครับ มีโอกาสที่เราจะได้สองหรือสามกิโล task performance ก็จะมากขึ้น ถามว่าเป้าหมายการวิ่งวันละห้ากิโลเนี่ยมันท้าทายไหมมันท้าทายมากๆเลยนะครับ เพราะอาจจะเป็นที่ว่าโดยสรีระโดยความแข็งแกร่งของร่างกายมันของเรามันไม่เท่านักกีฬาเพราะมันคือน้องๆ fun run เลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราออกกำลังกาย เราตั้งเป้าหมายไว้สูงหน่อย อาจจะสัก ห้า กิโลเมตร สี่ กิโลเมตร สาม กิโลเมตร มันก็ดีกว่าเป้าหมายที่ง่ายๆ task performance ก็จะเกิดขึ้นมาได้มากขึ้นตามนั้นด้วยเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ แต่ว่า เจ้าของทฤษฎีเองคือ Professor Locke กับ Latham เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการที่ตั้งเป้าหมายที่ยากและเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิด task performance กับทุกกรณี หมายถึง task performance ที่ดีด้วยนะกับทุกกรณี แปลว่ามันจะต้องทำอะไรบางอย่าง สังเกตดูนะครับว่า ยกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันเนาะ ผมตั้งเป้าหมายผมจะวิ่งวันละห้ากิโล มันจะได้ task performance ก็คือผลของการวิ่งจากวันละห้ากิโลก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรือบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การวิ่งที่ห้ากิโล แต่ถ้าผมเจ็บป่วย ผมคงวิ่งไม่ไหวถูกต้องไหมครับ หรือถ้าผมเกิดอุบัติเหตุคือขาพลิกขาแพลงผมก็คงไม่สามารถที่จะทำได้ หรือผมขาดความตั้งใจ โอ้ยจะวิ่งไปทำไม งานในแต่ละวันมันก็ยุ่งยากเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยนะครับ โอกาสที่จะทำให้เกิด task performance คือผลของการวิ่งวันละห้ากิโลแบบนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก หรือมันก็คงจะยากมากที่จะบรรลุ โอเคไหมครับ ดังนั้นมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบางอย่าง เรียกว่ามีสิ่งอะไรบางอย่างที่ท่านจะต้องทำด้วย เพื่อที่ทำให้ไอการตั้งเป้าหมายยากและตั้งเป้าหมายเฉพาะเจาะจงนะมันไปคลิกหรือทำให้เกิด task performance ขึ้นมานะครับ เจ้าของทฤษฎีเขาเรียกว่า moderator variable หรือตัวแปรที่จะส่งผลจากตัวแปรหนึ่งไปตัวแปรหนึ่งอะถ้าเรามันมองว่าไอการตั้งเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจง แล้วก็การตั้งเป้าหมายแบบที่มันท้าทายเนี่ยมันเป็นตัวแปรนะ แล้ว task performance มันก็เป็นตัวแปร มันจะมี moderator ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงกลาง ซึ่งถ้าเราทำ moderator ได้ได้นะครับ แล้วความสัมพันธ์สองตัวเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับ นั่นแหละ ประเด็นของมันคือตรงนี้ แล้วมี moderator อะไรเหรอ พูดกันง่ายๆก็แล้วกัน ตัดภาษาวิชาการออกไปเลยนะครับ แล้วมีสิ่งอะไรบ้างที่ต้องทำ สิ่งอะไรบ้างที่ต้องใคร่ครวญและพิจารณาดูให้ดี หากต้องการที่จะตั้งเป้าหมายให้มันท้าทาย และส่งผลไปให้เกิด task performance ที่ดี หรือผลการปฏิบัติงานที่ดีจากการทำงานออกมานะครับ มีหลายเรื่องมากเลยครับ เอาเป็นว่าถอดความบางส่วนจากทฤษฎีการตั้งเป้าหมายมาก็แล้วกันนะครับ มาดูเรื่องแรกครับ เรื่องแรกคือ ability ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าผมไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เพราะเจ็บป่วย ไม่สามารถที่จะไปวิ่งได้วันละ ห้า กิโล เพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับสรีระไม่เอื้อนะครับ โอกาสที่จะได้ task performance อย่างที่ต้องการมันก็ลดน้อยถอยลง โอเคไหมครับ อันแรกคือ ability ท่านต้องมองย้อนกลับมาดูครับว่า เราต้องการให้พนักงานของเราตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย ฝีมือถึงไหม มือถึงไหม เรียกว่าความรู้ทักษะมีเพียงพอไหม เอาเข้าจริงๆแล้วนะ ความรู้ทักษะมันจะต้องประกอบด้วยอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวว่ากันอีกต่อไปนะครับ มันต้องมีใจด้วย นั่นแหละเดี๋ยวว่ากันอีกต่อไป เอาว่า ตอนนี้เรื่อง ability หรือความรู้ทักษะ มีเพียงพอที่จะทำให้ task performance มัน achieve ได้ไหมนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับอ่ะตัวที่สองต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับ คือ goal commitment ครับ หมายความว่าเราต้องมีใจอ่ะ เราต้องมีใจที่จะฝักใฝ่กับการทำให้เป้าหมายนั้นมันบรรลุได้ มีความสามารถในการวิ่งแล้ว ผมไม่ต้องมีใจ ผมไม่ต้องอดทน ผมไม่ต้องเออเพราะว่าไอการวิ่ง หนึ่ง กิโลเมตร สอง กิโลเมตรแรกเนี่ยจากประสบการณ์นะ จากการวิ่งทุกๆวันเนี่ยนะครับ โหมันเหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยอ่ะ แล้วเราถ้าไม่เคยวิ่งมาก่อนเนี่ย มันจะแบบโอ้จะวิ่งแค่ความเร็ว สมมติวิ่งตามลู่วิ่งนะ ความเร็วสัก หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากเลยนะครับ เดิน ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกำลังดี นี่คือตอนแรกๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก เพราะวิ่งมาแบบนี้เป็นปีแล้วนะครับ ดังนั้น ability ได้ แต่ถ้าใจบอกว่าโอ้งานก็เยอะ ชีวิตประจำวันก็เยอะแยะมากมาย ไหนจะต้องไปทำโน่นทำนี่ ไม่ว่าจะเป็นงานวิทยากรงาน consult ก็มีพอสมควรเลยลักษณะแบบนี้นะครับ ใจมันไม่ commit กับเป้าหมายที่ต้องการแล้ว กับไอ้เป้าหมายที่ท้าทายและเจาะจงอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยนะฮะ โอกาสที่จะเกิด task performance คือการวิ่งวันละห้ากิโลให้ได้เนี่ย มันลดน้อยถอยลงไปนะ ดังนั้น ability คือแรง goal commitment คือใจ แรงกับใจมันบวกกันน่ะ มันจะทำให้ task performance มันเกิดขึ้นได้ มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยส่งผลถึงตัว task performance เกิดผลออกมาอย่างที่ต้องการ โอเคนะครับ แรง ability ใจคือ goal commitment เนี่ยชัดเจนมากนะครับ ถัดมาครับคือ feedback กับการ coaching ของคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างาน โอเคไหมครับ เคยเจอไหมครับว่าในบางครั้งบางสถานการณ์เนี่ย เราทำงานเราก็ไม่รู้จริง ๆ ว่าตกลงงานนั้นมันโอเคหรือไม่โอเค งานมันถูกหรือไม่ถูก เราก็ทำไปตามที่เราเข้าใจ ซึ่งมันอาจจะถูกก็แล้วไป แต่มันผิดล่ะ ถ้ามันไม่ถูกต้องล่ะ มันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มันไม่ดีออกมาล่ะนะครับ ดังนั้นถ้าต้องการให้เป้าหมายที่ยากเป้าหมายที่เจาะจงเนี่ยบรรลุเป็น task performance ออกมาได้เนี่ย มันต้องมีการ feedback กัน ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาบอกว่า เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ชัดจะต้องวิ่งแบบนี้สิ อาจารย์ชัดจะต้องออกกำลังกายประมาณนี้นะ อาจารย์ชัดจะต้องวอร์มร่างกายก่อนนะ แล้วถ้าเครื่องมันร้อนปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวมันติดเองไอ้ห้ากิโลเนี่ยเรื่องจิ๊บจ๊อยมากเลยนะครับ แล้วก็เคยทำแบบนี้จริง ๆ นะครับ คือถ้าเครื่องมันร้อนเนี่ย ตอนแรกวิ่งด้วยความเร็วประมาณสัก หก กิโลต่อชั่วโมง แปด กิโลต่อชั่วโมงเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย แต่พอมันถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ หนึ่ง กิโลเมตร สอง กิโลเมตรผ่านไปเนี่ย วิ่งชิวๆมากเลย สิบ กิโลเมตร สิบสอง กิโลเมตรแต่ชั่วโมงนี้วิ่งสบายๆมากเลย ความรู้สึกเหนื่อยมันจะถดถอยไปนะครับ สมมติว่ามีใครมาสักคนหนึ่งมา feedback หรือมาสะท้อนข้อมูลให้ เออ มัน มันก็ดีเนาะ การ feedback จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ถ้าได้การ coaching มาประกอบ มีใครสักคนหนึ่งมาคอยถามกระตุ้นความคิด มีใครสักคนหนึ่งมาคอยชี้แนะว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบไหน โดยเฉพาะให้เราได้หาทางออกด้วยตัวเราเอง นั่นคือเรื่องของการโค้ชเป็นด้านหลักเลยนะครับ มันจะ work มาก มันจะ so powerful มากเลยนะครับ นั่นคือตัวที่สาม โอเคนะครับ ตัวที่สี่ครับ เราคุยกันสักห้าตัวก็แล้วกันนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ ตัวที่สี่ครับ คือความซับซ้อนของงาน เราเรียกว่า task complexity นะครับ ความซับซ้อนของงานเนี่ย มันส่งผลยังไง อธิบายง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราตั้งเป้าหมายที่ยาก แล้วงานมันโคตรจะซับซ้อนน่ะ งานมันมีหลายหน้า จะต้องประสานงานกับคนอื่นเยอะแยะมากมาย จึงจะทำให้เกิด task performance ขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่จะได้ task performance ที่ดีมันจะลดน้อยลงครับ แต่ถ้า task performance มันไม่ซับซ้อน มันอยู่ในขอบเขตของ ability ที่เราสามารถทำได้ ยกตัวอย่างนะครับ ให้ไปทำงานวิจัยอย่างจริงจัง เหมือนกับตอนทำวิจัยปริญญาเอกหนึ่งเรื่องภายในหนึ่งปี โอ้โห มันซับซ้อนนะ เพราะการทำวิจัยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องไปรีวิวดูวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง จะต้องไปดูแนวคิดทฤษฎีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้านักศึกษานิสิตระดับปริญญาเอกคนใดบอกว่า อุ้ยงานวิจัยระดับปริญญาเอกนี่ชิวๆ ไม่จริงอะนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ เพราะตอนที่เรียนปริญญาเอกอยู่ที่มสวเนี่ย เฉพาะการทำงานวิจัยนะ กว่าจะสอบสามบทเสร็จ กว่าจะทำอะไรต่างๆได้เนี่ย มันอย่าง complex เลยนะครับ ถึงแม้ตอนที่เรียนเนี่ยจะมีอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งท่านได้เมตตาให้คำแนะนำเพียงท่านเดียวนะครับ นี่ไม่นับที่ปรึกษาร่วมคนอื่นๆนะ ถ้าบางคนมีที่ปรึกษาร่วมเนี่ย บางทีที่ปรึกษาสองท่านเห็นไม่ตรงกัน ก็แก้ไปแก้มานะครับ work ไป work มาหลายๆ ครั้งแบบเนี้ยนะครับ นั่นแหละครับ แต่ถ้าสมมติเอาใหม่นะ อาจารย์ชัชวาลเนี่ยมีประสบการณ์ในการเขียนหนังสือมาพอสมควรนะครับ มีอยู่หลายเล่มนะครับ และหนึ่งปีจะให้เขียนหนังสือสองเล่ม ภายใต้ ability ที่เรามีอยู่ ภายใต้ความถนัดความเชี่ยวชาญที่เรามีอยู่ ใจเราก็มี เพราะเรามีทักษะความเชี่ยวชาญเราจะเกิดความมั่นใจว่าเราเขียนหนังสือได้ ให้เขียนหนังสือ OKR เขียนแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ความ complex ของการเขียนหนังสือ how to กับความ complex หรือความซับซ้อนของการทำงานวิจัยเนี่ยมันต่างกันลิบลับไอ้การทำงานวิจัยมันซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าตั้งเป้าหมายที่สูง แต่งานมันไม่ซับซ้อนมากเกินไป เรียกว่าเป็น low complexity เนี่ยครับ โอกาสที่ทำให้เกิด task performance ที่เราต้องการมันก็จะมีมากขึ้น โอเคนะครับ นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อันที่จริงนะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่จะทำให้ task performance เกิดขึ้น จากการตั้งเป้าหมาย ตามแนวคิดของทฤษฎีการตั้งเป้าหมายอย่างที่คุยให้ฟังนะครับ แต่เนื่องจากว่าไม่ต้องการให้คลิปวิดีโอนี้ยาวเกินไปจนกระทั่งท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ เดี๋ยวอีกสักสามเรื่อง เดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในตอนหน้าครับ อย่าลืมติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง OKR Mentor Podcast รายการ podcast ที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับ OKR หรือ Objective and Key Result ระบบการบริหารผลงานอย่างต่อเนื่องที่ช่วยตอบโจทย์การเติบโตขององค์กรและบุคลากร ในยุคที่ธุรกิจต้องการการขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วเช่นปัจจุบันครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามใน episode ต่อๆไปของเราครับ